โอเค โอ้วันนี้ฉันก็จะมาสร้างหุ่นยนต์โดยใช้เศษที่เหลือจาก โอ้ การสร้างอย่างอื่น ปั๊บ เออเจ็บ โอเค โอเค โอ้ โอเคยังโอเคอยู่ โอ เค ให้มันเจ็บ โอเค แล้วก็อันนี้เจ็บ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  วัด ไม่ตกน้ำไปแล้ว The weather dot top เจ็บ แล้วในที่สุดก็แบบ ก็ เสร็จ เลย โอ้ วิล เตอร์เฮีย วันดีฉันชื่อเวโรซีแรปเตอร์ โอ้วไอ้นี่เป็นเวโรซีแรปเตอร์ที่ฉันถูกใจที่สุด เออขอโทษตัดหัวหน้าอ้อ ไอ้บ้า ฉันไม่น่าสร้างแกขึ้นมาเลย ฉันขอ reset character แบบ โอ้ว่าเป็นตัวที่น่ารักดีแฮะ แต่โดยฉันทราบว่าเขาน่ารักอะโอ้ จะกันใช่ไหม จะจะตั้งชื่อเกมว่าบู โอ้ขอบคุณ จุฬาสิเวอร์อย่าอย่าทำอย่าทำให้คลิปนี้ติดลิขสิทธิ์นะอย่าอย่าอย่า อย่า โอเคไหม โอเคไหม ถ้าบอกโอเคจะได้เลย นี่ออกตีเป็นไปเออเอะเอะเออ เออแล้วว่าแต่เสียงที่เหลือทำอะไรได้ เออก็ไม่รู้เหมือนกัน เศษที่เหลือนี่คือเศษที่เหลือ จากการตัดครั้งที่แล้ว เรียงกันเป็นโดมิโนเลย โอเคโดมิโนชัดๆอ๋อถืออะไรได้อย่างหนึ่ง สร้าง ตัวใหม่เลย